สวัสดีค่ะ yui in Korea นะคะ วันนี้ยุ้ยจะมาพาทุกคนทำปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด เดี๋ยวตามยุ้ยไปดูนะคะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง นี่คือส่วนผสมในการทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ก็มีปีกไก่ค่ะนะคะ แป้งทอดกรอบ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา รสดี หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักไก่กันเลยนะคะ แล้วก็ไก่ใส่ไปเลยค่ะ ยุ้ยใส่ยุ้ยใช้ไก่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยน้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ รสดี หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนชาค่ะ และตามด้วยแป้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าเห็นว่ามันหนืดไปเราเติมน้ำนิดนึงนะคะ ตามเติมน้ำไปสักหนึ่งช้อนค่ะ ให้พอแบบว่าคลุกง่ายๆอะค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องให้นะเหลวนะคะ ให้พอดีพอดีค่ะ ให้แป้งเกาะนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราหมักทิ้งไว้เลยนะคะ ยี่สิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ เราหมักทุกอย่างทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็มาทอดนะคะ หรือใครจะทอดเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหมักทิ้งไว้เนี่ย มันจะรสชาติจะอร่อยมากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีดังนี้นะคะ ข้าวคั่วค่ะ หอมซอย หอมแดงซอยนะคะ ต้นหอมซอย น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมเลยค่ะ ยุ้ยจะใช้น้ำมะขามเปียก สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล สองช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวคั่ว สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ชิมรสเอาตามชอบนะคะ ใครชอบรสเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด เอาตามสะดวกเลยค่ะ แต่ยุ้ยว่าน้ำจิ้มก็ควรจะมีรสออกเปรี้ยวนิดหวานหน่อยนึงนะคะ เค็มตาม เค็มนิดนึง ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวเราก็เติมส้มมะขามไปค่ะ ตัวมะขามยุ้ยเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาใส่เลยค่ะ หอมค่ะ ใส่หอมเยอะๆเลยนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรา นี่ค่ะ ออกเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวหวานนำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปทานกับไก่ทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดไก่ที่เราหมักไว้ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ยุ้ยใส่ครึ่งกระทะเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาทอดจะได้ ฟูๆค่ะ น้ำมันร้อนๆเดือดๆค่ะ เราจะเทสนะคะว่าเดือดไหมโอเคค่ะ น้ำมันเดือดแล้วค่ะ ก่อนทอดแล้วก็ก่อนทอดแล้วก็คลุกนิดนึงนะคะ คลุกให้อ่า เขาเข้ากันดีนิดนึงนะคะ เราก็ทอดเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวให้เหลืองดีกว่านี้อีกนิดนึงเราค่อยกลับนะคะ นี่ค่ะ พอเราเห็นว่าเหลืองดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็กลับค่ะ หอมมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้น้ำมันเยอะก็จะฟูดีนะคะ เห็นไหมคะ พอเราทอดก็จะฟูน่ากินค่ะ นี่ค่ะ พอเห็นว่าเหลืองสุกดีแล้วนะคะ เห็นว่าเหลืองดีแล้วเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองสีสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ นี่นะคะ ปีกไก่ทอดของเราที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เหลืองสวยกรอบนอกนุ่มในนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทานพร้อมนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ โอ้เด็ดมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเรา น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยยุ้ยใช้ข้าวเหนียวเกาหลีนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวไทยยุ้ยไม่มียุ้ยก็เลยใช้ข้าวเหนียวเกาหลีลองหุงดูก็โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็นุ่มๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ไม่ต้องแช่ด้วยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ รับรองค่ะว่าเด็ด เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยนะคะ ทานร้อนๆอร่อยค่ะ นะคะ อืม รับรองอร่อยมากค่ะ หอมน้ำปลานะคะ กลมกล่อม ไม่เค็มเกินค่ะ รส รสกำลังดีเลยค่ะ สูตรที่ยุ้ยให้ให้ไปเนี่ยนะคะ สูตรที่ยุ้ยให้ไปนะคะ ทานเปล่าๆก็อร่อย ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็อร่อยเหมือนกันหมดเลยค่ะ อืม จุยซี่ค่ะ อยากจะบอกว่ากรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะคะ อืม หรือใครชอบแซ่บๆก็จิ้มค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเรา นี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ บอกเลยว่า อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ กรอบมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงยุ้ยเคี้ยวไหมคะ นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อืม อืม นี่ค่ะ อืม อร่อยค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นอะไรที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ หรือจะเป็นกับแก้มกับข้าวได้หมดเลยค่ะ ข้าวเหนียวเกาหลีก็ดีนะคะ นุ่มค่ะ ไม่ต้องแช่เลย แต่ว่าของเขาจะเหนียว เหนียวมากกว่าข้าวเหนียวบ้านเรา มันจะคนละสไตล์อะค่ะ ติดมือค่ะ ไหมคะ หนังกรอบค่ะ กินเพลินมากเลยนะคะ สูตรที่ยุ้ยให้เนี่ยนะคะ สูตรที่ยุ้ยทำเนี่ยนะคะ เป็นสูตรทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องเยอะเลยค่ะ น้อยนิดเดียวเองค่ะ ใช้ส่วนประกอบหน่อยเดียวเองค่ะ กินเพลินค่ะ เนี่ยหนังกรอบๆ อิ่มแล้วนะคะ ทานไม่หมดค่ะ เหลือสี่ชิ้น เดี๋ยวเก็บไว้ทานทีหลังได้ค่ะ เป็นของว่างของทานเล่นหรือจะเป็นกับแกล้มได้หมดเลยค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราหอมอร่อยค่ะ สูตรเนี้ยลองไปทำทานดูนะคะ รับรองจะติดใจค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ เครื่องปรุงมีนิดหน่อยเองค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ถ้าชอบคลิปที่ยุ้ยทำอาหาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย